วันที่สองของการเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการของนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นได้เยี่ยมชมศูนย์บำบัดโรคเอดส์โรงพยาบาลตี้ถานซึ่งเป็นทั้งมหาวิทยาลัยแห่งกรุงปักกิ่งโดยมาดามฉีภริยาของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและเป็นตัวแทนองค์กรอนามัยโลกเป็นผู้ดูแลโครงการโดยการรักษาผู้ป่วยเน้นนวัตกรรมใหม่ผสมผสานกับแพทย์แผนจีนและการดูแลบำบัดด้วยจิตอาสาและในการนี้ประธานรัฐสภากล่าวแสดงวิสัยทัศน์ว่าการให้กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพร้อมมอบเงินสมทบทุนในโครงการดังกล่าวอีกด้วย จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาเดินทางเยี่ยมชมศาลามหาประชาชนแห่งชาติจีนที่ภายในมีการจัดแสดงส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมของจีนทั้ง สามสิบสอง มณฑล จากนั้นเข้าเยี่ยมคารวะนายจาง เต๋อเจียงประธานสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนและในการนี้นายจาง เต๋อเจียงกล่าวแสดงความยินดีในการต้อนรับประธานรัฐสภาซึ่งถือเป็นผู้นำทางการเมืองคนแรกของไทยที่ได้มีโอกาสให้การต้อนรับนับจากดำรงตำแหน่งจากการเยือนจีนครั้งนี้ของประธานรัฐสภาจะเป็นการส่งเสริมและเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศและภูมิภาคอาเซียนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาและวัฒนธรรมด้านนายสมศักดิ์กล่าวแสดงความเสียใจในเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ด ริกเตอร์ที่มณฑลเสฉวนก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพร้อมกล่าวขอบคุณในการต้อนรับและแสดงความยินดีกับนายจาง เต๋อเจียงที่ได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีนคนใหม่